อุบัติเหตุทางการเมืองจะมีไหมว่าอยู่ดีคุณประยุทธ์ยุบสภาก่อนมีไหมฮะ
โอ้คนคนนี้ผมคิดว่า
ทำไมทำเสียง
คุณมองว่านานที่สุดเท่า
ผมว่า
ถอนหายใจแบบนั้น
ที่จะนานได้
ผมว่าเขาก็คือเขาก็ต้องดึงที่สุดเนี่ย
อ่า
ถูกไหมฮะ แล้วแต่วันนี้ผมว่าเขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่า เขาไปที่ไหนก็มีประชาชนเริ่มไม่พอใจถูกไหมฮะเพราะเขาเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อไอ้ที่มาเชียร์ลุงตู่สู้ๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็อาจจะ
จัดตั้ง
อย่าเรียกอย่าเรียกอย่าเรียกส่วนใหญ่จำนวนไม่น้อยก็มาจากการ
สั่งมา
เดี๋ยวนะ
จัดตั้ง
อาจารย์วิโรจน์อาจารย์คิดว่าแกแบบไม่รู้เลยเหรอแก naive เลยเหรอที่มาเชียร์ตอนนั้นคือคนรักแก
ผมเชื่อว่าแกไม่รู้ผมเชื่อว่าเขาไม่รู้
จริงเหรอฮะ
อ่า
นี่คือนี่คือ dictator's blindness นะคือว่าเป็นความมืดบอดของเผด็จการเนี่ย
อ่า
อืม
คือเพราะว่า ก็ไปที่ไหนลูกน้องก็จัดตั้งคนมาอวยใช่ไหมครับลุงตู่สู้ๆลุงตู่ใจดีอะไรก็เขาก็คิดนะว่าเขาอยู่ในห้องเสียงสะท้อนของเขาหรือที่
อืม
echo chamber ของเขาอ่ะเขาก็รู้สึกว่าโอ้คนยังรักเขาอยู่ไงนะฮะ
เออ
แต่ตอนนี้ผมว่าเขาเริ่มรู้ความจริงแล้วความจริงอันโหดร้าย แต่สุดท้ายแกก็ต้องยอมรับแหละถูกไหมอืม
อืม
แปลว่าน่าจะเริ่มมี exit plan
ผมก็เดาใจผมว่าแกไม่เคยคิด exit plan นะ
อืม
แกยื้อนะเพราะคนอย่างคนอย่างคุณประยุทธ์นี่เขาก็ยื้ออยู่แล้วนะ
ก็บอกว่าจะอยู่อยู่ครบเทอมปีหกหก
แต่ผมแต่ผมยืนยันว่าคุณประยุทธ์ไม่มีวิสัยทัศน์ที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชน ดีกว่านี้ได้นะ
เขานี่ไงล่าสุดมีไก่สองตัวไง
ก็นั่นไงแทนที่คุณจะพูดถึงว่าคุณจะเตรียมการคุณจะวางแผนในการสนับสนุนการส่งออกอย่างไรคุณจะแก้ปัญหาเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์เปล่าที่ไม่พอได้อย่างไรคุณจะสนับสนุนเงินทุนให้กับวิสาหกิจขนาดย่อมวิสาหกิจชุมชนอย่างไรเขาได้ลืมตาอ้าปากคุณจะฟื้นฟูการท่องเที่ยวอย่างไร
เออ
เขากลับบอกว่าให้ประชาชนยอมจำนนกับสภาพที่เป็นอยู่
อืมแล้วเลี้ยงไก่สองตัว
เลี้ยงไก่สองตัว
ส่วนในปีหน้างานสภานะครับอภิปรายประยุทธ์แบบไม่ลงมติมีมีเมื่อไหร่ยังไงฮะ
ผมคิดว่าน่าจะหลังจากการผ่านกฎหมายลูกนะครับนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ถ้าเร่งจริงๆก็น่าจะทันปิดสมัยประชุมก็ก็อาจจะเป็นผมว่าผมเดาว่าน่าจะต้องเอ่อ
อืม
หลังจากกฎหมายลูกผ่านก่อนแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องเคารพมติของวิปฝ่ายค้านด้วย
อืม ครับอืม
นะครับก็ต้องถามทางพรรคพรรคพรรคร่วมฝ่ายค้านต่างๆว่าว่า เมื่อไหร่ถึงจะเป็นเลิกเหมาะเคราะห์ดีนะครับนะ
อืม
กฎหมายลูกเนี่ย คิดว่าจะผ่านเมื่อไหร่แล้วก็ยังไงบ้างฮะ
คือตอนนี้พรรคก้าวไกลยื่นไปแล้ว
ครับ
นะครับถ้าเกิดบรรจุเนี่ยนะครับก็ทางคุณโรมก็ให้สัมภาษณ์ว่าถ้าตั้งใจที่จะทำจริงๆเนี่ยก็น่าจะทันปิดสมัยประชุมนี้
อืม
ถ้าถ้าเร่งกันจริงๆนะครับนะฮะ
อืม อืมส่วน อุบัติเหตุทางการเมืองจะมีไหมว่าอยู่ดีคุณประยุทธ์ยุบสภาก่อนมีไหมฮะ
โอ้คนคนนี้ผมคิดว่า
ทำไมทำเสียง
คุณมองว่านานที่สุดเท่า
ผมว่า
ถอนหายใจแบบนั้น
ที่จะนานได้
ผมว่าเขาก็คือเขาก็ต้องดึงที่สุดเนี่ย
อ่า
ถูกไหมฮะ แล้วแต่วันนี้ผมว่าเขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่า เขาไปที่ไหนก็มีประชาชนเริ่มไม่พอใจถูกไหมฮะเพราะเขาเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อไอ้ที่มาเชียร์ลุงตู่สู้ๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็อาจจะ
จัดตั้ง
อย่าเรียกอย่าเรียกอย่าเรียกส่วนใหญ่จำนวนไม่น้อยก็มาจากการ
สั่งมา
เดี๋ยวนะอาจารย์วิโรจน์อาจารย์คิดว่าแกแบบไม่รู้เลยเหรอแก
จัดตั้ง
naive เลยเหรอที่มาเชียร์ตอนนั้นคือคนรักแก
ผมเชื่อว่าแกไม่รู้ผมเชื่อว่าเขาไม่รู้
จริงเหรอฮะ
อ่า
นี่คือนี่คือ dictator's blindness นะคือว่าเป็นความมืดบอดของเผด็จการเนี่ย
อ่า
อืม
คือเพราะว่า ก็ไปที่ไหนลูกน้องก็จัดตั้งคนมาอวยใช่ไหมครับลุงตู่สู้ๆลุงตู่ใจดีอะไรก็เขาก็คิดนะว่าเขาอยู่ในห้องเสียงสะท้อนของเขาหรือที่ echo chamber ของเขาอ่ะ
เออ
เขาก็รู้สึกว่าโอ้คนยังรักเขาอยู่ไงนะฮะ แต่ตอนนี้ผมว่าเขาเริ่มรู้ความจริงแล้วความจริงอันโหดร้าย แต่สุดท้ายแกก็ต้องยอมรับแหละถูกไหมอืม
อืม
แปลว่าน่าจะเริ่มมี exit plan
ผมก็เดาใจผมว่าแกไม่เคยคิด exit plan นะแกยื้อนะเพราะคนอย่างคนอย่างคุณประยุทธ์นี่เขาก็ยื้ออยู่แล้วนะ
อืม
ก็บอกว่าจะอยู่อยู่ครบเทอมปีหกหก
แต่ผมแต่ผมยืนยันว่าคุณประยุทธ์ไม่มีวิสัยทัศน์ที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชน ดีกว่านี้ได้นะ
เขานี่ไงล่าสุดมีไก่สองตัวไง
ก็นั่นไงแทนที่คุณจะพูดถึงว่าคุณจะเตรียมการคุณจะวางแผนในการสนับสนุนการส่งออกอย่างไรคุณจะแก้ปัญหาเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์เปล่าที่ไม่พอได้อย่างไรคุณจะสนับสนุนเงินทุนให้กับวิสาหกิจขนาดย่อมวิสาหกิจชุมชนอย่างไรเขา
เออ
อ่า
ได้ลืมตาอ้าปากคุณจะฟื้นฟูการท่องเที่ยวอย่างไร เขากลับบอกว่าให้ประชาชนยอมจำนนกับสภาพที่เป็นอยู่
อืมแล้วเลี้ยงไก่สองตัว
เลี้ยงไก่สองตัวที่ผ่านมาไม่ใช่แล้วเขาไม่ได้คิดอย่างนี้ครั้งแรกนะเลี้ยงจิ้งหรีดปลูกหมาปลูกหมามุ้ย
น้ำมุ้ยเออ
มีมาสารพัดเลย
ใช่ไหมครับ
ปลูกมะนาว
เออ
อาหารทะเลแพงก็ให้ทำงานหนักอ้าวมีอะไรอีกฮะ
อ่าทะเลก็
ปลูกมะนาว
มะนาวแพงปลูกมะนาวเองอยากขายยางพาราราคาดีให้ไปขายที่ดาวอังคาร
อืม
อ่า
อะไรอีกล่ะ
แต่นั่นเป็นวิสัยทัศน์สุดแล้วนะ
เต็มไปหมดแหละใช่ไหมแล้วก็
เรื่องขายดาวอังคารนี่ถือว่าเป็นวิสัยทัศน์นะ
เออผักผักชีแพงก็ให้ทหารปลูกอะไรอย่างเงี้ยคือมันสะท้อนว่า
แล้วทำไปปลูก
เฮ้ย คุณจนแล้วคุณทุกข์ เฮ้ยถ้าคุณยอมเขากำลังบอกประชาชนก็ยอมรับความจนไปสิแล้วคุณก็จะสุขเอง
อืม
แปลกไหม นี่คือนี่คือสิ่งที่เขาคิดไง
อืม
อืม
และผมยืนยันนะว่า
อีลิทในสังคมไทยคิดอย่างนี้แหละฮะอาจารย์ ยอมรับความจนนะ
ผมผม
คนที่สนับสนุนเขาก็คิดแบบนี้
เอองั้นผมก็ผมว่าคืออย่างนี้
นั่นแหละ
ผมคิดเสมอนะว่าวันนี้ ค่าครองชีพที่แพงขึ้นแล้วคนเดือดร้อนเนี่ย
อืม
คือมันไม่ได้เดือดร้อนด้วยค่าครองชีพนะอาจารย์พิษอาจารย์วิโรจน์ก็รู้ใช่ไหมว่าเงินเฟ้อเนี่ยไม่ได้อันตราย เทียบเท่ากับเงินฝืดนะ
อืม
อ่าจริง
เงินเฟ้อ บางครั้งเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำไปเพื่อเป็นกลไกให้ให้คนเอาเอาเงินมาจับจ่ายใช้สอยถูกป่ะ
อ่า
อย่างนั้นคนที่เขาจะบริโภคหรือจะซื้อของไม่ได้บอกว่าของแพงนะ ถ้าของแพงแต่ผมมีเงิน
อ่าเขามีโอกาส
อ่าผมก็ยอม
อ่าเขามีโอกาส
ผม
จ่าย
หาเงิน
อืม
ผมมั่นใจว่าผมหาเงินได้ในอนาคต
มีเงินหล่นตามพื้นเต็มไปหมดโอกาสดี
ถูกไหมฮะ ผมของแพงแค่ไหนผมก็มีเงินซื้อ
อ่า
อืม
แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าตัวเองหาเงินไม่ได้หรือการหาเงินมันยากลำบากต่อให้พี่เก๋ มีเงินออมไว้มหาศาลนะ
ก็ไม่กล้าใช้เงิน
ก็ไม่ใช่
ก็ไม่ก็กอดเงินออมไว้ไม่กล้าใช้เงินเพราะเงินมันหายาก
จริง อืม
ดังนั้นเนี่ยหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นเลยเขาบอกว่า การบริโภค นะจะเกิดขึ้นและแปลไปตาม expected future income หรือว่า รายได้ที่จะหามาได้ในอนาคตที่คาดหวัง ถูกไหมฮะ
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดพลเอกประยุทธ์ เขาไม่ได้มีไอเดียที่จะทำให้ประชาชนมั่นใจว่า เขาจะหาเงินได้
อืม
นี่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 ก็คือจบแล้ว
อืมซึ่งที่ผ่านมาแล้วก็มันก็ไม่เคยมีนโยบายที่ทำให้รู้สึกว่าประชาชนจะมีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นนอกจากว่าอ่ะ เดี๋ยวก็คนละครึ่งเดี๋ยวก็คนละครึ่งวนอยู่แค่นี้ไอ้คนเสพติดอยู่กับ
ที่ที่อาจารย์วิโรจน์พูดมันมีประเด็นว่าเหมือนกับว่า คุณประยุทธ์เนี่ยไม่ได้มองว่าคุณประยุทธ์กับคนที่เขาปกครองเป็นคน มาจากที่เดียวกัน เหมือนเขาเป็นผู้ที่มาปกครองคนเหล่านี้แล้วก็
ก็เราเป็นแค่พล
อ่า
มาบอกว่าแ
ทหารเขา
ใช่
กกับฉันไม่เหมือนกันฉันคือไม่ไม่เหมือนว่าเขาเข้าใจทุกข์ร้อนของคนจริงๆ
เป็นผู้บังคับบัญชาไง
อืม
ก็เหมือนกับว่าก็อยู่อย่างนี้ก็ต้องก็ต้องก็ต้องพยายามขยันเอาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
คุณต้องมีความสุขกับความจน
ไม่สามารถ relate ชีวิตตัวเองกับพวกนั้นได้พวกผมมีเงินเดือน
อืม
และ
ผมว่าไม่เกี่ยว
และที่เศร้าคือแกไม่รู้หน้าที่แกไง
ผมรับหน้าที่มาดูแลคุณเฉยๆ
อืม
ก็หน้าที่แกคือคุณจะต้องทำให้เงินในกระเป๋าเรามากขึ้นไงแล้วนั่นก็หมายถึงความมั่นคงของรัฐต่อไปอีกใช่ไหมความมั่นคงที่เขาหาเนี่ย
ถูก หน้าที่นายกคือสร้างความเชื่อมั่น
ใช่ไหมฮะ
ถูกไหมฮะ
เออนี่ยังทำไม่ได้แน่นอน
อืม อืม
แล้วเขาก็พูดตลอดว่าให้เชื่อมั่นในตัวเขาไม่ได้ไม่ได้เชื่อมั่นอย่างอื่น
อืม
คือไม่ต้องเชื่อมั่นในสังคมใช่ไหม
ครับ
แต่จริงๆคือกลายเป็นเชื่อมั่นในตัวเขาว่าคือให้รอไปเรื่อยๆสักวันเขาจะแก้ให้
อืม อ่าใช่
อืม
แล้วสุดท้ายมันผ่านมากี่ปีอ่ะเจ็ดแปดปีอ่ะ
อืม
ถูกไหมฮะมันมันจนคนที่เคยเชื่อตอนนี้เขาไม่เชื่อแล้วนะ
อืม
ครับอืม
อืม
ถูกไหมครับแต่วันนี้ถามว่า
อืม
วันนี้ถามว่าคนที่เชื่อมั่นในพลเอกประยุทธ์คิดอะไร
อืม
เขาผมว่าลึกๆเขารู้แล้วแหละว่า หลวงพ่อตู่ที่เขาห้อยอยู่เนี่ยเป็นพระปลอม
อืม อืม
จริงเหรอ
แต่ เขาเป็นมรดกตกทอดที่ได้มาไงเ
ไม่กล้า
อืม
ขาไม่กล้าที่จะดึงหลวงพ่อตู่แล้วขว้างลงถังขยะไงถูกไหม เขาก็รู้ว่าของปลอมไงแต่เขาก็
อืม
อืม
ต้องแต่แต่เดิมคือห้อยออกมานอกเสื้อแต่ณวันนี้แปลกไหมเขาเอาเขาเอาซ่อนไว้ในเสื้อแล้ว
อ่าเอาไว้ข้างใน
แต่มีอีกพี่
แต่อย่างน้อยยังถือว่ามีอิทธิฤทธิ์พอที่จะกันคนที่ตัวเองไม่ชอบได้ก็แค่นั้นเองแต่ผลประโยชน์อื่นๆใน
ถูกไหม ใช่ฮะแต่
อืม
ชีวิตในของประเทศชาตินี่ไม่สนใจเลย
เริ่มรู้แล้ว
ใช่ไหมฮะ
อืม
คือแต่ผมก็ไม่อยากจะทำลายศรัทธาของคนที่เชื่อมั่นในหลวงพ่อตู่ไง
อืม
ถูกไหมผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งแต่หลายคนนะครับผมไม่ได้เคยคาดหวังให้เขาตำหนิพลเอกประยุทธ์แต่หลายคนที่ผมเจอที่
อืม
เขาไม่อยากเลือกพลเอกประยุทธ์แล้วเขาก็ไม่ได้ด่าพลเอกประยุทธ์แต่เขาถอดหลวงพ่อตู่เนี่ยไปไว้ในหิ้งพระแล้ว
อืม
โอ้
เขาไม่ใส่แล้ว
อืม
ไม่เดี๋ยวคุณวิโรจน์มันมีคนที่ยังนับถือหลวงพ่อตู่แล้วเขาก็ชอบแบบว่ามองดูเพื่อไทยกับก้าวไกลกัดกัน
ถูกไหมฮะ ไอ้อย่างนี้ผมคิดว่าการที่จะการที่ สมมติ ในประเทศเรามีแต่ฝ่ายประชาธิปไตยนะการที่มองมีมุมมองต่อปัญหาปัญหาหนึ่งแล้วไม่ตรงกันแล้วเกิดข้อถกเถียงกันเป็นระยะระยะผมว่าเป็นเรื่องปกตินะ
เออ
ดังนั้นเวลาผมเห็น ผู้สนับสนุนของเพื่อไทย
อืม
ต่อว่าพรรคก้าวไกลถ้าสังเกตใน Twitter ผมไม่เคยไปสวนหรือไปเลยผมคิดว่าผมก็ต้องน้อมรับ
อืม
ถูกไหมครับ
ใช่
แล้วก็ แล้วก็ในขณะเดียวกันผมเชื่อว่า คนในยุคใหม่อะครับ เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนการตัดสินใจอยู่ตลอดเวลาถูกไหม
อืม
ครั้งหนึ่งเขาเคยต่อว่าพรรคหนึ่ง แล้วก็เชียร์อีกพรรคหนึ่งแต่พออีกพรรคหนึ่งเดินเกมพลาดหรือว่าทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบเขาก็พร้อมที่จะกลับมาอีกพรรคหนึ่งถูกไหม
อืม
นั้นผมคิดว่าการตัดสินใจของคนในยุคนี้เนี่ยผมคิดว่า เราเราเราต้องเคารพจริงๆคือผมยืนยันนะว่า ไม่มีประชาชนคนไหน ถูกพรรคการเมืองใดเป็นเจ้าของฮะผมใช้คำนี้
อืม
นะฮะ
คือตอนนี้ประชาชนมีข้อมูลรอบด้านแล้วก็พร้อมที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองถูกไหมฮะ
ใช่ฮะ ใช่ครับ
เออครับ นิดนึง บัตรเลือกตั้งสองใบจะกระทบกับก้าวไกลแค่ไหน
ผมคิดอย่างนี้ครับว่าสำหรับพรรคก้าวไกลเนี่ยเราเห็นว่า บัตรใบเดียวเนี่ยไม่ work อยู่แล้วเพราะมันเป็นกลไกในการตัดตอนพรรคการเมืองที่ได้รับความนิยมของประชาชนอยู่แล้วนะครับหมายความว่าต่อให้คุณได้คะแนนนิยมขนาดไหนสุดท้ายพอคุณไปจนถึงจุดนึงคุณจะไปไกลกว่านี้แม่คุณต้องถูกตัดตอนใช่ไหม
อืม ครับ อืมอ่าใช่
งั้นเราเชื่อมั่นในบัตรสองใบอยู่แล้วแต่ตอนนี้ไอ้บัตรสองใบในสูตรที่เราต้องการเนี่ยมันจบไปละ
อ่า
แต่ในท้ายที่สุดผมคิดว่ามันต้องจบที่สองใบ
ครับ
พรรคก้าวไกลเราก็เท่าที่คุยกันเราก็คิดว่ายังไงมันต้องเป็นสองใบแน่แต่วันนี้มันเป็นสองใบงั้น
อืม
เราก็คุยว่ามันก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะเติบโตได้
อืมครับ
ถูกไหมครับมันเป็นโอกาสที่เราจะเติบโตได้จริงๆนะครับ
อืมเพราะฉะนั้นเลือกตั้งใหญ่ครั้งหน้าก้าวไกลส่งทุกเขตไหมครับไหวไหมฮะ
เราตั้งใจอย่างนั้นเราตั้งใจอย่างนั้นเราตั้งใจที่จะเป็นทางเลือกหลักของประชาชนในทุกๆเขตที่มีการเลือกตั้ง